เอาละครับ ก็ถึงวันที่ สิบหก ซัมเมอร์ฤดูร้อนกันแล้วกับ Coral Island อากาศก็เช่นเคยไม่มีอะไรแจ่มใสแต่วันนี้ จะมี Coral Shopping มีดทำครัว เตรียมพร้อมสำหรับการหั่น หั่นเมนูอร่อยๆได้ใหม่ เช่นซูชิ สลัด จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Socket and Pan ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซื้อเลยอันนี้ ซื้อเลย อ่า เอาล่ะ โอ้อันนี้โตแล้วด้วย กับพื้นที่ โตแล้วอีก ที่ นี่เป็นโอกรานึกว่ากล้วย โต แล้วเหมือนกัน พอดี น้ำผึ้ง เปล่าวะ เปล่านี่ ที่เป็นดอกไม้อีกไหม เจ็ด สี่ ไป รูปแล้ว เตรียมได้กัน ไว้แต่มันต้มนาน เดี๋ยวทุบกัน โอ้ น่าจะเจอนะ โอ้ยังอยู่ มีบางคนเห็นอะไรแปลกๆที่ทะเลสาบพวกผู้ใหญ่บางคนก็เรียกว่าเทพธิดา อืมแต่ถ้าความจริงเธอไม่ใช่เทพธิดาอะไรทำนองนั้นแหละ แต่เธอมาจากดาวอื่นล่ะ ลินนี่อ่านตั้งแต่หนังสือเอเลี่ยนเลยนี่นะ ถ้าฉันออกจากเมืองนี้ไป ต้องมีเทศกาลหลายๆอันที่ฉันไม่อยากพลาดแน่ๆเลย ไปเก็บนะเนี่ย ขอเต็ม มันเกิดสองคนนะ ถ้าส่งไปแล้วด้วย ปกติฉันไม่ค่อยสังเกตหรอกนะว่าฝาอบของแซมมัน ร้อนขนาดไหน ตอนหน้าร้อนเนี่ย ความจริงมันร้อนมากๆเลยระวัง เอามายี่สิบสี่ก่อน สี่ เอาไปทำเกียร์ ช่องนึงอ่ะ อีกช่องนึง ที่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ พันอยู่ ที่นะ ที่อีกยี่สิบสี่แล้วกัน ที่อยู่บ้านมา อยู่วันนี้ ไป ปุ๊บ มีที่เที่ยวกลางคืนไม่มากเท่าไหร่แถวเนี้ย พวกไนท์คลับหรือไม่ก็ คาราโอเกะ แปลกใจไหม ไม่สินายคงจะรู้อยู่แล้วก่อนที่จะมาย้ายมาที่นี่สินะ อืม กี่วันเดี๋ยวดูหน่อยครับ เอท เป็นไง สองวัน อยู่ไปขุดแร่รัวๆ ให้จบเมืองด้วย ไป เปิดกล่องมายี่สิบ ขอไปกล่องนึง อีก เฮ้ยอันนี้ใหม่ จำใหม่ อะ แตกละ ตัว มีลดราคาหน่อย มีคอร์ช้อปปิ้งมา ลดแค่ร้อยสิบเนี่ยนะ สิบ เก้าเก้าหก ดูหน่อย ขึ้น เหลือละสอง ขึ้นยังเหลือเปลือกหอย ของใหญ่ มีดมาแล้ว เต็มเยอะกว่านี้ เหมือนจะไม่ได้เข้ามาพัก ได้มา จะมีเยอะแต่ได้แค่สองชิ้นเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ปลูกบ่อยๆแล้วไม่ต้อง ดี เดี๋ยว ปุ๋ยไม่พอนะ เดี๋ยวนี้ นี่อยากปุ๋ยเหมือนกัน อะไรวะนี่เหมือนกัน ปุ๋ยปะ สี่แล้ว อืมทำดี ปลา ข้าว เราซื้อมาแล้วฮะ เก็บอีกแล้ว ก็พออยู่ ไปเดินทาง Go สิบสิบห้า เกิดยัง เกิดทุกวันจริงปะเนี่ย ดูหน่อย ที่มีมีมี เอ๊ะ ก้อนนะ มีมีมี เอ๊ะ โอ้ อยากกูโชว์ให้แบบสปึ้งเดียวนี้มั้ง ขวา แค่นี้ก้อน ก้อนเถอะ ใครจะได้สู้อันนี้แค่นี้กัน ไปก้อนอยู่ เอ๊ะลงสองทีดิ ลง ลงต่อ เนี่ยต้องลงล่างนะ เดี๋ยวโทรเลยนะ ไม่บิน โอ้ บินไปเนี่ย เดี๋ยว เออเจอแล้ว เจอ ทางลงก็ลงตอน ไวๆเลย ตาย นี่ได้บอลด้วย ตามมุม กด ไป เอาละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ก็จะเจอได้ เดี๋ยวนั่งเยอะจริงแต่ไม่ได้มา เปิดไฟให้ชั้นแรกเลย ดึง ติว ไป เจออะไรเนี่ย ขึ้นแล้ว นี่เจอยักษ์เหมือนน้ำเยอะ เล็งไว้หลายชั้น ได้ละ ได้เลยเฮ้ย ว่าวิธีลงเหมืองนี่ มันต้องให้ระเบิดกันแนว ลงเหมืองเปล่าคุณแรกเอามาระเบิด ใช่แล้ว โอ้ ได้ไก่มาแปดตัว เนี่ย ห้าชั้นก็ กินไป วันวันว่ามาไวแล้วนะ โอ้ ชูชู ไปมานี่นี่มานี่ ชูเงียบเงียบ นี่ ไม่ทำร้ายแกหรอก เราไม่ได้เรียกเรา ดีมาก หมานี่มันอันตรายหรอกนะ อ่า เราหาบ้านอยู่ นี่มันอร่อยนะ ลองสิ โอเคไม่ได้เรียกเรา โอเครักสัตว์อีกคนนึง ดีเด็กดีเด็กดี นายคงจะเจอเวลาที่ยากลำบากสินะ นายมาอยู่ ป่านี้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย คุยกับหมานะไม่ได้คุยกับเรา อืมนายโชคดีนะ ฉันมีที่ให้นายอยู่ เอาไงล่ะ อยู่ที่อาใช่ไหมจนกว่าจะหาบ้านใหม่ได้ เอามามา อืมถ้าหากงั้นฉันคิดว่าแกชอบนะมา ทีนี้มาอยู่กับฉัน จะล้างตัวแกก่อนเลย อืม ระวังอากาศนะ โอ้ไอตัวเล็กแค่นี้เหรอไม่ต้องห่วง มองตาจัดการมันได้ ฉันชอบหมาน่ะ เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มันดูมีความสุข นายรู้ไหมปกติฉันใช้เวลาวันวันหนึ่ง กันในถ้ำ ผมว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ปกป้องเมืองนี้จาก monster เหล่านั้นนะ งานทั้งหมดที่ฉันทำก็คือล่า monster ฉันก็เลยต้องการสมดุลในชีวิตบ้าง โดยการ อ่า เป็นอาสาสมัคร สร้างที่เลี้ยงสัตว์ช่วยพวกสัตว์หลงเหล่านี้ มันก็เป็นเรื่องที่ win-win ใช่ไหมล่ะ ฉันสร้างให้มันอยู่ ฉันก็ happy ที่จะเจอพวกมัน โอ้ น่ารัก ไม่คิดว่างั้นนะ ไปกลับบ้านกัน ไปเล่นเล็ก เดี๋ยว ชื่อเหรอ โอเค อีกหนึ่งตัวจับกันจึ๊บ ปึ๊บ โอเคทันนะ ไปไม่ได้ละ ไปหาไม้เพิ่มกันนี่แหละ โอเคตัดได้ก็เก็บ ทางนี้กันเดี๋ยวลงน้ำ เพิ่มมั่ง หลังเริ่มขาดแคลนไม้ โอเคได้เป็นร้อยละ พอแล้วปะ เอทันเจ็ด ตัวเรามันมืดอ่ะคืนมีแสงสว่าง สาม อยู่โซนนี้อยู่เลย วางตรงที่ที่เราไปถึงเนี่ย ไปข้างหมู่บ้านดีวะ นี่ดิ โอเคสามอันนี้ เปิดได้ไม่ได้ใช่ไหม ขึ้นไป เกือบไป นี่อีกแล้ว เราไม่มีแปรง ขัดขน อะไรก็มีหญ้าไม่ใช่เหรอ มีได้ไงอ่ะ เริ่มดิ เพิ่มก็ไม่ได้อะ เอาละครับสำหรับ Coral Island ฤดูร้อนที่สิบหกก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night โอยาซึมิ จาเน ก็สองไม่ยอมเอส อีกเจ็ดพัน เสียได้อย่าง อยู่